อ๋อ นี่ใช่ไหมที่พี่ว่า
The Arrow
คาเฟ่ ธนู
ต้องถามคิว
เนี่ย
คือก็คือร้านเนี้ยมันจะเป็นอ่าคาเฟ่ที่มีธนูให้ยิงด้วยเขาสอนฝึกยิงธนู
ใช่ใช่ ใช่ เป็นเป็นเป็นคาเฟ่ของคุณนนท์อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยครับพี่แล้วเขาก็เลยมาแบบเปิดคาเฟ่เล็กๆแล้วก็มีพื้นที่หลังสวนหลังบ้านให้เป็นเป็นกิจกรรมยิงธนู
อืม อืม
อะไรประมาณนั้นเราเข้าไปดูข้างในไหม
ไปลุยแม่สวัสดีครับ
มา
สวัสดีครับ
ผม อันนี้ที่เบสพูดถึงใช่ไหมพี่นนท์เจ้าของร้านโอ้ผมเอาเป็นคาปูชิโน่เย็นแล้วกันครับพี่
ใช่พี่นนท์
ได้เลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่นนท์กันดีกว่าว่า
ได้เลยครับ
ประวัติความเป็นมาของร้านเนี้ยมันเป็นยังไง
ก็เริ่มจากธนูกับกาแฟที่เป็นโซนของคาเฟ่เป็นไงบ้างครับกาแฟ
อ๋อ หอมนะครับอันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์แบบไหนครับ
เป็นโรงคั่ว local ของเชียงใหม่นี่เอง
อือหือข้างบนนั้นมันเป็นหนังสืออะไรครับพี่
เป็นหนังสือผ่าตัดมือกระดูกสันหลังมันเป็นของเก่าของคุณพ่อ
ฮะ
ก็เลยว่าเอ้ยหน้าปก cover อะไรพวกนี้มันสวยดี แต่ทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ
feel ที่ผมเข้ามาในร้านพี่นนท์นะพี่พี่อาร์ต feeling เหมือนเรามาเที่ยวบ้านเพื่อนเว้ยเที่ยวบ้านเพื่อนเพื่อนก็บอกเอ้ยกินกาแฟสิเฮ้ยหลังบ้านมีที่ยิงธนูนะอะไรนะอย่างเงี้ย
อืม
แต่กฎของการไปเที่ยวบ้านคนอื่นก็เราก็ต้องเกรงใจเขาด้วย
ชอบ feel อันนี้มากเลย อันนี้คือรู้สึกได้เลยเหรอครับ เออ feel เดียวกันเลย
อืม
ดีใจที่รู้สึกแบบนี้ครับ
โอ้โห
เยี่ยมครับ
แล้วดูการตกแต่งเนี่ยผมมองแล้วเขาเรียกว่า loft ใช่ไหมครับพี่จะเป็นการตกแต่งสไตล์ loft
ประมาณนั้นครับ ใช่
ผมว่าในในในส่วนของร้านกาแฟเนี่ยออกแบบมาได้ดีเลยสวยผมชอบผมชอบการตกแต่งของเขานะ
ก็ไปไปมาๆก็ไม่ได้จ้างสถาปนิกอะไร ก็กลายเป็นว่าเออเป็นตัวเราขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้พี่นนท์เขาแนะนำนิดนึง
ได้เลยครับ
ครับ
ถ้าร้านเนี่ยก็คือราคาปกติทั่วไปเชียงใหม่ อาจจะค่อนข้างถูกกว่าเดิมด้วยอ่าสนามธนูอัตราค่าบริการสำหรับคนที่ไม่เคยยิงมาก่อนเราไม่ให้เช่าอุปกรณ์เราต้องสอนก่อน
ต้นเลย ครับ
เพราะว่ามันคืออาวุธ Discovery Class ก็คือ ยิงครั้งแรก รวมคุณครูสอนรวมทุกอย่างหมดแล้ว ราคา สี่ร้อย บาท ตอนนี้มันจะเป็นโปรโมชั่นของทางร้าน ถ้าจองผ่านร้านเราจะลดให้คนละ ห้าสิบ บาท ก็คือเหลือ สามร้อยห้าสิบ
อืม
บาท ถ้าติดใจก็คือกลับมาเช่าอุปกรณ์ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ บาทต่อครั้ง ครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือราคาเนี้ย หรือมีอุปกรณ์มาแล้ว
อืม
อยากเป็นนักกีฬาจริงจัง อยากเรียนรู้วิธีการยิงอย่างถูกวิธี ก็จะมีคอร์สของมันอยู่ แต่อันนี้ก็ ทักเข้ามาในเพจเช่าสนามเช่าเลนอย่างนี้ดีกว่าก็คือจะชั่วโมงละหกสิบบาทหน้าเป้าใบละสิบบาท
เออใช่ใช่
โอ้โหไม่แพงเลยนะถ้ามีอุปกรณ์มาแล้วนี่ถือว่าโอ้โห The Arrow Rest อยู่ใกล้ๆกับ
ใช่ใช่ใช่
Central Festival ครับ ซอยข้างๆเลย
Yeah เข้ามา
มาได้ใกล้มาก อยู่ในเมือง
เข้ามา พูดแล้วผมเริ่มเริ่มคันแล้วล่ะเราเข้าเราเข้าสู่สนามเลยไหม
ไปไปดูกัน
ไหม
ได้
นะครับพี่นนท์เดี๋ยวรบกวนด้วยนะครับ
เชิญเลยครับ เอางี้ นี่น้องเต้นะครับ เป็นคุณครูสอนอีกคนนึงนะครับ โอเคสำคัญที่สุด arm guard กันแขนในกรณีที่จับคันธนูผิดวิธีเจ้าตัวนี้จะดีดสายธนูจะดีดแขนนะครับ เจ้าตัวนี้จะคอยช่วยเอาไว้นะทุกคนแต่พอใส่อย่างเงี้ยทุกคนจะเริ่มกลัวแล้ว พอใส่อย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ดีดถึงมันจะดีดมันจะไม่ได้ดีดแรงขนาดนั้นนะครับมันอาจจะไม่โดนเลยหรืออาจจะโดนแต่ซึ่งถ้าโดนเจ้าตัวเนี้ยมันไม่เจ็บแน่ๆแต่ห้ามอดทนโอเคไหมเดี๋ยวของพัง finger tap ก็คือเราจะใส่ตรงนิ้วกลางมือข้างขวาแบบนี้กันเอาไว้ใส่ให้พอแน่น เวลาเราน้าวสายธนูมาสายธนูจะอยู่ในมือเราแบบนี้จะได้ไม่เจ็บนิ้ว เราค่อนข้างตั้งใจสอนมาก ถ้าไปเรียนยิงธนูแล้วสายตีแขนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ละอาจจะเป็นที่เราหรือเป็นที่เขาแต่ที่นี่คือ
ผิดสูตรนะครับ
ห้าม มันต้องเป็นแบบ feel แบบเรารักกีฬานี้ใช่ไหม
ครับ
เราก็อยากให้ทุกคนเดินออกไปจากร้านด้วยด้วยความที่เรารู้สึกสนุกกับกีฬานี้จริงๆ ไม่ใช่ว่าเจ็บตัวเขานะไม่เอาแล้ว
อืม อ๋อ
โอเค คราวนี้เรารู้จักกันมาแล้วใส่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมารู้จักกับคันธนูกันดีกว่านะครับเจ้าตัวนี้หน้าตา simple ที่สุดละ มันเป็นธนูที่ไม่มีศูนย์เล็งเนาะวิธีการยิงของคันธนูประเภทนี้เราจะเล็งผ่านแนวลูกธนู ก็คือตัวก้านลูกไปที่หัวลูกธนู ชี้จุดที่ต้องการจะยิง ดึงสายเข้ามา mark ที่มุมหน้า สิ่งที่อันตรายที่สุด เราจะไม่น้าวสายเล่น
ครับ
น้าวสายเล่นแบบเอ้ยปอนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีถ้าเราเผลอปล่อยแรงแทนที่จะส่งลูกธนูวิ่งไปที่เป้า มันจะวิ่งกลับมาที่ตัวคันธนูเอง คันธนูมีโอกาสพังได้นะครับ และตำแหน่งที่ใส่ลูกธนูได้ก็คือตำแหน่งเส้นสีเหลืองตัวนี้ ซึ่งเขาเรียกว่า shooting line ตำแหน่งนี้เลยท่านี้ประมาณนี้ เวลาเรายืนบนเส้นอย่างเงี้ยเรายิงโป้งโป้งเสร็จปุ๊บเราถอยออกมาจากเส้น
ครับ
ฉันยิงเสร็จแล้ว ฉันพร้อมไปเก็บลูกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ถอยมาคนสุดท้ายเขามองซ้ายมองขวาละถ้าเขาเป็นคนสุดท้ายบอกบอกว่าเก็บลูกครับ เก็บลูกค่ะแล้วแต่เลยเดินเข้าไปเก็บลูกพร้อมกันจับเข้ามา โดยมารยาทของการใช้สนามธนูเนี่ยเราจะไม่ใส่ลูกธนูรอคนที่กลับมาทีหลัง คนสุดท้ายจะพูดคำว่าเคลียร์เราถึงจะเริ่มยิงชุดถัดไปได้เพื่อความปลอดภัยของทุกคนอันนี้คือฟอร์มโดยคร่าวๆของเรา
อ๋อ ดีครับ
เวลาปล่อยคือเหยียดนิ้วเข้าไป ประมาณนี้เก่งมาก
อื้อฮือ
ตำแหน่งนี้เลยนะอ่าประมาณนี้จำ feeling ได้ไหมดูดีครับเลิศป่ะ
อื้อฮือ
ผมไม่สนใจว่ามีใครยิงเสร็จปุ๊บเข้ามาเก็บลูกพร้อมกันเลยสำคัญสุดอย่าวิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาวิ่งแล้วหยุดไม่ทันสมมติว่านี่เป็นหน้าเราแล้วแปะเข้ามาเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ ปักเข้าไป
ใช่ใช่คมกว่าที่เห็นนะ อย่างที่สองเลยอย่ายืนหลังลูกธนูบริเวณนี้ไปซ้ายหรือขวาเท่านั้นเนาะมือข้างหนึ่งแตะใกล้ลูกธนูไว้นะครับ อีกข้างคว่ำไว้ข้างบนดึงตรงๆปุ๊บแบบนี้เห็นไหมมันหนักใช่มันมีโอกาสโดนคนข้างหลังได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรักกันตอนนี้นะครับ แตะไว้ก็เหมือนเดิมอีกข้างคว่ำไว้ข้างบนทีละลูกนะไม่ใช่แบบแงบดึงนะไม่ออกสำคัญกว่าลูกแตกหักข้อมือได้อันตรายนะ
อ๋อ
ดึงปึ๊บทีละลูกเสมอนะครับ พยายามจับตรงโคนอย่าไปจับตรงปลายแล้วแบบไม่ออกงัดงัดงัดหักดีดใส่หน้านะฮะ
ใช่ใช่
นะทีละลูกนะปึ๊บ เห็นไหมปลอดภัย และที่สำคัญลูกธนูก็ปลอดภัยด้วย
กฎกติกาสากลนะครับ แต่ระยะไม่ใช่ คนที่แพ้เนี่ยใส่หมวกเป็ดวิดพื้น ถ่ายรูปนะฮะ ลงหน้าเฟซพร้อมแท็กฟันโต
โอ้โห
ใครแพ้นะฮะ
ประจานตัวเองว่าอย่างนั้น
อย่าเรียกว่าประจานฮะ ใช่ประจาน ใช่ประจาน การนะครับ ใครได้คะแนนน้อยสุดนะฮะ ใส่หมวกเป็ดวิดพื้น สิบห้า ที พร้อมถ่ายรูปลงโซเชียลนะฮะ
อืม ลุย
เริ่มครับ
มาเลย Production World Series แปดคะแนนครับ หกคะแนน หกคะแนนเหมือนกันครับ เฮ้ยเก้าคะแนนครับเป็นสิบเจ็ดคะแนนนะครับตอนนี้ สองคะแนนเป็นแปดคะแนนนะครับ
นั่นไง
หกคะแนนเป็นสิบสองคะแนนนะครับตอนนี้คุณบุ๊กนำ
ลูกสุดท้ายนะครับ
มา
อืม
เจ็ดหรือแปดนะต้องไปวัดหน้าเป้านะ
เจ็ดหรือแปดเดี๋ยวไปดูหน้าเป้านะครับ เฮ้ยหกคะแนนครับรวมเป็นสิบสี่คะแนนอ้าโอเค
เรียบร้อย
ห้าคะแนน
ไปไปวัดคะแนนดีกว่า
นั่นไงแม่งต้องมีสักดอกหนึ่งอ่ะไม่เข้าใจอ่ะทำมาดีอ่ะ
ก็เป็นห้าศูนย์หนึ่งนะครับเนาะ
อืม
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ
โอเคครับทุกคนพี่บุ๊กลอยตัวไปแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยสองคนเราจะมาทำการตัดสินโดยการ shoot off ครับการตัดสินแบบ sudden death ใครใกล้จุดศูนย์กลางที่สุดคนนั้นชนะลูกเดียวเท่านั้นครับมาเพื่อคอนเทนต์นะครับเราจะสลับกันยิงนะครับปามิฉุบคนแพ้เริ่มก่อนครับ
ง่า
นั่นเนี่ย
นึกซอก นึกซอกนึกซอก
อาจดูไม่เต็มบานแต่ความรักที่มีให้ไม่ขาดโดนใจเธอ
ปะโถ
เฮ้ยทำเป็นเล่นไปโอเค
โอ้โห
เย้
เหมือนได้แชมป์ ไอ้นี่มันรอบหน้าเล่นด้วยกันนะเราอ่ะ ต้องมัดตรงไหนเนี่ย
ใช่เดี๋ยวผมจะเพื่อน
อืมเอาซะเยอะเลยนะเราอ่ะ
เอ๊ะผมว่า
เฮ้ยเฮีย ถูกหวยนะครับ
เอาเลยนะเอาผมเขียนเลยนะ
ความแค้นมันยังไม่สายนะพวกเกมหน้าเจอกู
ดำนะ
อืมช่วงนี้นอนน้อย
วิดพื้นสิบห้าทีนะครับ
ลุย
คราวหน้าเผื่อผมแพ้พี่อาร์ตจะได้อนุโลมอนุโลมให้ผมบ้าง
ไม่มีเบส
ทุกคนที่สนใจยิงธนูจริงๆกับร้านเราติดต่อผ่านเข้ามาใน Facebook อ่า Facebook Page The Arrow Race นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นคนเชียงใหม่ ไม่ได้สะดวกมายิงธนูแถวนี้จริงๆ อยากจะแนะนำว่าหาสนามธนูใกล้บ้านนะครับ หรือให้ยิงเองขอให้ยิงอย่างปลอดภัยหาข้อมูลก่อนมีความสุขกับการยิงเยอะๆนะครับ
โอเคครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะครับ
ครับผม
ฝากกดติดตามเพจฟันโตของพวกเราด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดถูกใจให้กำลังใจของพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เบสพี่อาร์ตแล้วก็แชมป์ของเราวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝากพี่นนท์ไว้กอดอ้อมใจด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิบห้าครั้งนะต้องขาพาดด้วยเหรอ
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ครับพี่อาร์ตไม่น่าไหว
เฮ้ย สิบห้าครั้งแล้วครับ สิบเอ็ด สิบสอง ไอสัตว์ สิบสาม ครับรอบหน้าเจอกันไอ้บุ๊กเจอกู สุดยอดครับ
โอเคครับ
ไกล